อัปเดต Toyota Hilux Travo เร่งเปิดตัวก่อน EV จีนบุกตลาดไทย รวมไปถึงคู่แข่งหลักอย่าง Isuzu D-Max และ Ford Ranger ในตลาดออสเตรเลีย รวมไปถึงยังมี Mitsubishi ที่เปิดตัวไททันรุ่น Minor Change แม้ว่าจะไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไร แต่ก็ทำให้ Toyota ต้องเร่งเปิดตัว Hilux Travo สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาชมภาพ render ของ Toyota Hilux Gen ใหม่นะครับที่จะเปิดตัวในช่วงปลายปี 2025 นี้นะครับตามที่สื่อในไทยแล้วก็ที่ออสเตรเลียคาดการณ์เอาไว้นะเพราะว่า gen ใหม่นะครับก็มีการออกแบบแล้วก็ตัวรถนะเสร็จสิ้นแล้วแต่ว่าความพร้อมในการเปิดตัวนะครับยังไม่มีการ confirm ว่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่แต่แน่นอนว่าในช่วงปลายปี 2025 หรือช้าสุดนะจะเป็นช่วงต้นปี 2026 นะเราจะได้เห็น Toyota Hilux กระบะ gen ใหม่นะครับจากพี่โตของเรานะในส่วนของออปชันดีไซน์นะครับแน่นอนว่ามีการปรับเปลี่ยนแล้วก็เพิ่มให้กับทางลูกค้าอย่างแน่นอน ในส่วนของรุ่น GR ก็เป็นที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากว่าจะมาพร้อมกันไหมกับ Hilux รุ่นปกติหรือว่ารุ่นมาตรฐาน GR ถือเป็นกระบะอีกหนึ่งรุ่นนะที่เอามาแข่งกับ Ford Raptor ก็ถือว่าทำตลาดได้ดี ยอดขายยอดจำหน่ายก็ทะลุเป้าเลยสำหรับรุ่นนี้ แม้ว่าจะใช้เครื่องยนต์ขุมพลังเดียวกันกับ Hilux ในรุ่น 2.8 ลิตร ที่มีพละกำลัง 224 แรงม้ารวมไปถึง Fortuner GR ส่วนการออกแบบดีไซน์นั้นจะมีความแตกต่างจาก Hilux Travo มากน้อยแค่ไหน ก็ต้องรอว่าเขาจะมีการใส่ในส่วนของชุดแต่งเพิ่มเติมขึ้นมาจากที่เป็นอยู่ณเวลานี้ ก็ถือว่าตัวรถมีความสวยงามแล้วก็เพิ่มความดุดัน รวมไปถึงภายในจะมีการเปลี่ยนในส่วนของแผงแดชบอร์ดทั้งหมดและหน้าจอจะมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ในส่วนของดีไซน์ด้านนอกบอดี้จะมีความแข็งแกร่ง แล้วก็มีความดุดัน เป็นสไตล์อเมริกันเหมือนกับรุ่นพี่ได้กลิ่นไอของกระบะทาโคม่าภายในแน่นอนว่าหน้าจอขนาด 12 นิ้ว น่าจะมาในรุ่นนี้ และก็หน้าจอเรือนใหม่ขนาด 10 นิ้ว ส่วนพวงมาลัยจะเป็นระบบบังคับเลี้ยวแบบไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold รวมไปถึงแอร์อัตโนมัติ หรือว่าแอร์ออโต้แยกซ้ายขวาอิสระรุ่นนี้น่าจะใส่มาให้เต็มระบบ ก็มีการปรับเซตช่วงล่างใหม่ และก็ขุมพลังที่หลายคนเรียกร้อง ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ 2.4 มีการปรับเซตพลังแรงม้ามากขึ้นกว่าเดิมไหมก็ต้องรอว่า Hilux จะยังใช้เครื่องนี้ หรือว่าจะขายรุ่นนี้ไปก่อน แล้วก็ค่อยปรับจูนในช่วง Minor Change และอีกหนึ่งอย่างที่หลายคนเรียกร้องนั่นก็คือการปรับจูนในส่วนของเครื่องยนต์ 2.4 ให้มีแรงม้าแรงบิดเทียบกับคู่แข่งอย่าง Isuzu Mitsu รวมไปถึง Ford ที่มีแรงม้าแรงบิดมากกว่าในเครื่องยนต์บล็อกเดียวกัน หรือว่า 2.2 Isuzu ก็ 163 แรงม้า 2.4 ของไททันก็ 184 แรงม้า รวมไปถึง Ford 2.0 ก็ 170 แรงม้า แน่นอนว่าพละกำลังแรงม้าแรงบิดของ Hilux Revo ณ ปัจจุบันเครื่องยนต์ 2.4 ก็มีแรงม้าที่น้อยกว่าคู่แข่งอยู่ ส่วนเครื่องยนต์ 2.8 นั้นเขาก็มีทั้ง 204 แรงม้า และ 224 แรงม้า ก็ถือว่าแรงม้าแรงบิดก็เทียบกับคู่แข่งไม่เป็นรองเลยทีเดียว วันนี้เอาดีไซน์ภายในมาให้เพื่อนๆดูนะครับว่าถ้ามาทรงนี้นะดีไซน์รถนะครับสำหรับ Travo Gen ใหม่นะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงครับกับกระบะรุ่นใหม่ของ Toyota นะในส่วนของการเปิดตัวนะครับอย่างที่บอกไปว่าภายในปลายปี 2025 เราน่าจะได้เห็นรถในช่วงงาน Motor Expo ส่วนว่าจะสามารถจำหน่ายหรือว่ามอบรถให้ลูกค้าภายในปลายปีนี้หรือไม่ก็ต้องรอติดตามช้าสุดน่าจะเป็นช่วงต้นปี 2026 และแฟนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับรถยนต์รุ่นใหม่จาก Toyota Hilux Gen ใหม่ใกล้เปิดตัว การมาของ Hilux รอบนี้จะสามารถทำยอดจำหน่ายได้เท่ากับ Vigo Revo ได้หรือไม่แฟนๆมีความคิดเห็นยังไงกับกระบะรุ่นนี้หากช้ากว่านี้แบรนด์ EV เริ่มเข้ามาคู่แข่ง Isuzu D-Max รวมไปถึง Ford Ranger ในตลาดต่างประเทศและยังมี Mitsubishi อีก ดูกันว่าพี่โตของเราจะปรับกลยุทธ์ยังไงกับการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ภายในปี 2025 นี้หรือไม่ก็ช่วงต้นปี 2026 แฟนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับใต้คลิปนี้เลยนะยังไงก็ฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ